สวัสดีครับสวัสดี้
โอ สื่อเยอะมากเลยวันนี้
ระฆังดัง
ฮะเพราะคนตี
เพราะคนตี ทางพี
แล้วคน
อาร์ ดีกว่า
แล้วคน get มันก็จะแค่มองหน้ากันนะ
มันมาจากไหนอ่ะ
ใช่คน มาจากซีรีส์มาจากซีรีส์
ซีรีส์เธอมันเป็นแบบ
ซีรีส์อะไรอ่ะ
มันเป็นคำตอบของนางงามบนเวทีกระเทยชอบเล่นกัน
ว่า
ระฆังดังเพราะคนตี
อ๋อ ระฆังดัง
แล้ว
ระฆังดีไม่ตีก็ดัง
แล้วมันมาจาก อ๋อ
อ่า
เนี่ยเราไม่ดูนางงาม
อ่ะมามาพร้อม สามสองหนึ่งอ่ะมา
พี่พร้อม
พร้อมเดี๋ยวก่อน อ่ะมาเธอค่ะเมื่อกี้ไป
อ่ะเมื่อกี้มามามาย้อนวัยมาย้อนวัยเล่นม้าหมุน
ย้อนวัยเป็นไงบ้างลูก
แล้วคังดัง
เพราะคนตีเพราะคนตี
พอก่อน
อืม
เป็นไงบ้างกับงานเลโก้
มีเลโก้
เออ
ก็ดีนะผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราแบบได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กนะผมว่าถ้าตอนเด็กเรามีโอกาสได้มาเจองานแบบนี้เราน่าจะแบบโหตื่นตาตื่นใจมากนะเพราะว่า
เออ เออ
พอตอนเด็กเราก็อยู่กับเลโก้อยู่กับโลกของเลโก้นะแล้วก็ต่อนั่นต่อนี่มาผสมกันถ้าได้ของแบบไปเล่นเยอะขนาดนี้ผม
อืม อ่า
ฟินแน่นอน
เลโก้เหมือนกันครับก็แบบชอบต่อแบบเครื่องบิน
เออ ต่อยอื่นก็ช็อตดิเออ
ต่อเครื่องบินบ้างรถบ้าง
บ้างเออ
ปราสาทบ้าง
นี่เจ้าหญิงเนี่ยนะภาษาเจ้าหญิง
มีบ้านมีรถ
อ่า
อ่า อ่ะเชิญชวนหน่อยเชิญชวนน้องๆหน่อยนะคะวันเด็กแล้ว
ครับผม
ครับผม
ก็
เอาสิ
เลโก้วันเด็ก
LEGO Kids Carnival นะครับผมก็ตรงกับช่วงวันเด็กพอดีนะครับผมงาน เลโก้สุดอัศจรรย์วันเด็กบรรลือโลกนะครับผมที่อ่าพารากอนนะครับ SiamParagon ชั้นหนึ่งนะครับวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสี่
ค่ะ
นะครับใครว่างก็
เออ
อยากให้ลองมาเดินมา explore กันเพราะว่าเขาก็มีของแจกมีของรางวัลมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยผมว่ามันเป็นเหมือนโลกของความฝันในวัยเด็กเลยครับ
เออ เอออ่ะพี่พี
ครับก็ฝากอย่างที่บิวกิ้นบอกเลยนะครับผมที่พารากอนนะครับมางานเลโก้ไม่พูดซ้ำ
เออ เออเพราะว่าปีนี้พี่พีจะเป็นคนใหม่
ใช่วันนี้คือพี่ไม่พูดเยอะละ
อ่า
เพราะว่าเพราะว่า
พี่จะพูดน้อยละ
ไม่พูดไปเรื่อย
ใช่ตอบแค่นี้เลยใช่
เออแต่บนเวทีเมื่อกี้ไม่เหลืออะไรเลยนะ
บ้าง
ใช่
ใช่
<laughs>
ครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับเลโก้สุดอัศจรรย์วันเด็กบรรลือโลกนะครับผมที่นี่
อ่ะพี่พี่
เออ
SiamParagon ครับ
อ่ะพี่พี่พี่ถามหน่อยคำพูดบนเวทีงานเขาดาวกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คุณชัชชาติเขาไปแต่ง
อ่ะ เออกลายเป็น คำขวัญวันเด็ก
เอา
พี่บอกแล้ว
ปรบมือปรบมือ
สุดยอด
อ่ะอะไร
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรก
เออ
พูดว่าอะไรก็จำไม่ได้
<laughs> วันนั้นพูดไปเรื่อยเหรอ
แฟนมีมีขอให้มีแฟนใหม่
ขอให้
แฟน
แต่
มีแฟนใหม
ใหม่แต่เป็นค่นเดิมที่ดีขึ้น
ว่าแต่ว่าไม่ใช่แฟนคนใหม่
อ่าก็คือหมายความอย่างนั้นแหละครับผมก็หมายความว่ามีแฟนใหม่คือเราอ่ะเป็นคนใหม่เป็นคนแบบเป็นแฟนใหม่ที่น่ารักขึ้น
เออ
อ่
ที่ดี
อะไรอย่างเงี้ย
าแล้วเป็นคนใหม่ยังเนี่ยปีใหม่อ่ะ
ขึ้นอ่า
น่ารักอยู่แล้ว
แล้วเขาเป็นแฟนเหรอ
เออ
ฮะ
แล้วเขาเป็นแฟนเหรอ
ก็คำขวัญคือเป็นคนใหม่ไงเป็นคนใหม่ใช่
อ่าแล้วบิวกิ้นเป็นคนใหม่หรือยัง
ผมเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันอยู่แล้ว
เก่าเก่า
หรอ
ใช
เราได้คำตอบไหมเนี่ยอ่ะ
่
เลิกพูดหรือยังวะไปเรื่อยเนี่ย
<laughs>
ก็ดีใจครับดีใจนะครับที่ที่แบบเหมือนคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจไปสร้างคำขวัญวันเด็กด้วย
เออ เออ
ก็ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆครับ ไม่คิดเหมือนกัน
ไม่คาดคิดอืม
ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเออแบบจะได้ไปแบบเป็น inspiration ให้กับเขาด้วย
ตกใจไหมตอนที่แบบ ตอนที่เป็นข่าวมาว่าเฮ้ยผู้ว่าท่านให้สัมภาษณ์ว่าแบบได้ inspire มาจากพีพีอะไรเงี้ย
ก็ตกใจนะครับ ก็รู้สึกว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คนเดิน
แล้วเรา คนเดินเราอยู่
คนเดินเฉย
การ
ของเรา
การเขาการการหนึ่งคนลูก
เออ เออ
ครับ
อ่ะต่อได้เลยลูก
บ้านเราต้องเราต้องมองแบบเนียนๆมันไม่ได้เหมือนกำลังโฟกัสอยู่แล้วก็
เออ เออ เออ
ลืมไม่ได้คำถามก็คือ
เออ
อ่า
อ่ะตกใจตกใจตกใจ
เป็นแรงมันสร้างแรงบันดาลใจ
อ๋อตกใจครับแล้วก็
อยู่
ตกใจไง
เฮ้ย
ชงเก่งนะด้วย
ตกใจแล้วก็ดีใจครับ ดีใจมากกว่า
ๆอ่า คิดคิดไหมว่าการพูดไปเรื่อยของเรามันจะเป็นไอเดียในเอออะไร
เออ มีประโยชน์อะไรให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้พูดไปเรื่อยตั้งใจตลอด
นี
ทุกอ่ย่างผ่านการคิดมาแล้ว
คือจริงๆแล้วเรามีซ่อนเลนเขาเรียกว่าเป็นความหมายอันลึกซึ้งในคำพูดทุกอย่าง
ใช่ที่จริงเราซ่อนไว้
ให้บิวกินไปดูอะไรด้านนอกก่อนได้ไหม
ฮะ
ฮะ
ไปดู
มันแบบมันแบบมันแบบน่าสนใจมากเลย
โฟกัสก่อน
โอเคโอเค
เออ
เออ
อ่ะต่อได้เลยลูกอ่ะพี่พี
ฮะ
พี่พี
อพีพีเขาตามเธอนั่นแหละ
เราซ่อนเลนอะไรแบบความหมายอันลึกซึ้งไว้
ก็ซ่อนตลอด เวลาพี่พูดอะไรพี่พูดจริงตลอด
นี่ นี่
อ่ะตอนตอนพี่พี่กินเห็นว่าเออผู้ว่าชาติชาติเขาเอามาเป็นแรงบันดาลใจเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ขอบคุณแล้วกันครับ
ก็รู้สึกว่าก็รู้สึกว่าดีดีดีครับเพราะว่า
อ่ะเหรอ
อ่ะพี่กินตอบบ้างพี่กินอ่ะพี่กิน
อ่ะไปก่อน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 
อะไรนะ
อ่ะ
เอาถึงไหนแล้วเนี่ยงงเลยซ้ายขวา
อ่ะ รู้สึกดีผู้ว่า
ก็รู้สึกดีที่ผมว่าพีพีเขาก็เป็นเป็นเป็นเหมือนแรงบันดาลใจของคนหลายๆคนนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของ
พี่เอาเห็น
เออ
ผมด้วยในบางเรื่องนะก็
ใช่
เรื่องไหน
เออ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังจบก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ
อยากฟังด้วย
ฮะ
อันนี้พี่พีพี่พีเปลี่ยนไปจริงไหมฮะบิวกินว่าพี่พีเปลี่ยนเป็นคนใหม่จริงไหม
อะไรนะฮะ คนเราก็เปลี่ยนทุกวันเลยครับพี่
เออ
ปีที่แล้วว่าเราจะ New Year New Me นะ
ใช่ครับ
อืม
พี่พีเขาก็เปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วฮะ
อืม เขาสุขุมขึ้นไหมฮะเขาบอกปีนี้เขาจะสุขุม
ไอ้นะ ไม่ใช่ส่วนนี้ส่วนนี้ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ส่วน
ปีนี้ไม่มีเลยเหรอ
สุขุมมันอาจจะเป็น inner ไง
อ
อ่า
อาจจะแบบใจเย็นลงเป็นคนนิ่งขึ้น
่า อ่า โอ
เออ
ตัดสินใจ้แบบละเอียดขึ้น
เออใช่เราเป็นคนซับซ้อนเหมือนกันเนาะ
อะไรครับ
ซับซ้อนแบบ
ซับซ้อน
ซ่อนเอาไว้เลยอ่ะ
ซ้อนหลายซ้อนมาก
เออ
ซ่อนหลายอย่างมากครับพี่
อ่ะปีที่แล้วก็เป็นปีของบิวกิ้นเหมือนกันเนาะนักร้องสากลชายยอดนิยม
อ่า เออ
อ่า ขอบคุณมากขอบคุณมากครับก็ดีใจนะผมว่าปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าผมก็มีโอกาสได้ทำงานหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนแบบอ่าโพลใช่ไหมโพลออกมาแล้วก็ได้เป็นนักร้องชายสากลนิยมก็ดีใจขอบคุณทางทางอ่าดุสิตโพลใช่ไหมครับ
อ่ะโพโหวตให้
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ที่รู้สึกว่าผมแบบ
โพ
ควรกับสิ่งนี้ด้วยขอบคุณมากครับ
รางวัลนี้เออ
แล้วเราคู่ควรไหม
ฮะ
เราคู่ควรไหม
จริงๆก็ผมว่าทุกๆคนก็ก็คู่ควรในแบบของตัวเองนะแต่ก็ดีใจที่ที่มีโอกาส
อ่า
มัน
โอ้ย
เออ
อุ้ยอ่ะ
ตกใจ
คือพี่ตกใจแรงมาก
ขอโทษครับคำหยาบไปเต็มเต็ม
มันมันจะเป็นแรงใจให้เราในการทำงานต่อไปไหมกิ้น
ตบปากตบปาก
เออ
ฉันไม่ได้พูดอะไร
ตกใจ
อ่ะต่อ
อ่ะมันจะเป็นแรงใจในการทำงานให้เราต่อไปไหมบิวกิ้น
ก็เป็นแรงบันดาลใจครับผมว่าอย่างอย่างที่ผมบอกว่าหมายถึงว่าทุกๆครั้งที่แม้กระทั่งเหมือนว่าการทำงานตรงนี้ของของผมกับพีพีแล้วผมว่าคนอีกหลายๆคนอะไรเงี้ยการที่ เราเรามี เรามีความรู้สึกว่าเรามีคุณค่ากับสิ่งที่เราทำอยู่ว่าว่ามันมันมีความหมายกับใครมีความหมายยังไงอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเหมือนแรงผลักดันให้เรานั่นแหละว่าเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองและสร้างงานที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเลย
พี่พีเวลามีรางวัลอะไรอย่างงี้ช่วยโหวตให้เขาไหมฮะ
พี่โอตลอด
นี
พี่โอต่ลอดนะครับ
อันไหนบ้าง
เออ
ทุกอัน
อันไหนอย่างเช่น
หมดเงินไปแบบล้านกว่าบาท
โอ้โห
บวชให้เขาแหละ
หมดให้เขา
ชี้ได้เพราะโหวตใครรู้หรือยัง
เออ
ถ้าโกหก
ไม่มีคำว่าโกหก
วันนี้วันเด็กห้ามโกหก
แค่พูดไม่หมดเนาะ
พูดไม่หมดเฉยๆเออ
เอ ออ่ะอ่ะจากวันเด็กแล้วอยากให้สองคนพูดถึงแรงบันดาลอ่ะมีเหรอมีเหรอ
ของของขวัญปีใหม่ทุกคนอยากรู้ว่าซื้ออะไรให้กัน
อ่ามี เออ ซื้ออะไรให้กันปีใหม่ลูก
ยังไม่เห็นได้เลย
ใช่ไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ยังไง
บ้านพร้อมที่ดิน
ผมแพลนว่าผมจะซื้อเลโก้ให้พีพี
เออ
เพราะว่าพีพีเขาจะ ได้ โตสักที
มีสมาธิ
มีสมาธิโฟกัส
มีสมาธิโฟกัสใช
เอ่ อ
แต่ปกติทุกเทศกาลเราจะมีของขวัญให้กันตลอดนะ
ใช่
กล่องแดงกล่อง
ไหนอ่ะ
แล้วไหนอะปีนี้อ่ะ
แดง
ฮะ
เออ
แล้วไหนปีนี้อ่ะ
รู้ได้ไงว่าไม่มี
เออ ไม่มุกเดิมใช่ไหมไม่ถุงแดงกล่องแดงใช่ไหม
ไม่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 เพราะว่าพีพีเขาติดสัญญาแบรนด์ดังระดับโลก
อ๋อ
เขาเป็นแบบ world celebrity ครับพี่แบบระดับนี้
เออ
แล้วของที่ซื้อให้อะใช้หรือยัง
ฮะ
อ่า
ของที่ซื้อให้ใช้หรือยัง
ซื้ออุ้ยพี่พีให้ไปแล้วเหรอ
ให้ไปแล้ว
ปีใหม่เหรอ
อะไรอ่ะ
ให้รวมไปแล้วในนั้นมีเจ็ดชิ้น
นี
โอ้ย
่
นี่ให้ระหว่างปีมีมาแตกชิ้นให้ตามเทศกาลด้วยนะ ให้ให้ให้ตอนรับปริญญานะมีบอกให้มันเจ็ดชิ้นอีกสามชิ้นให้มาแบ่งกันปีใหม่อีกเหรอ
เหมาไง อ๋อ เหมารวม
ถั่วถั่วกัน
ฮะโหถ้า
มันเป็น year plan เนอะ
ถ้างั้นใน
เป็น year plan
year plan
ถ้างั้นในชีวิตนี้ฉันก็ขออ้างได้ไปถึงหมดชีวิตแล้วล่ะเนี่ยที่เคยให้ไป
เออให้ไปเขาแล้ว
ได้เดี๋ยวซื้อให้เลยอยากได้อะไร
ฮะ
เออ
เดี๋ยวซื้อให้เลย
อยากซื้อให้เลย
พูดตรงนี้เลยเดี๋ยวซื้อให้เลย
ได้
อ่ะอะไรพี่กิน
สยามพารากอน ซื้อให้หน่อย
เราได้เป็นเจ้าของห้างนี้อยู่แล้ว
เออ
แค่เราไม่รู้ตัว
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไม่
ยังไงอะ
คุณพ่อคุณแม่ไม่เปิดเผย
ใช่เป็นแบบเป็นความลับ
เออ
เหรอ
ไม่เคยดูข่าวหรอ
นี่
ข่าวอะไร
ไหนดูดิ
เออ
แค่เหลือเป็นเศรษฐีเลย
คือมาเฉลยไงว่าตอนหลังแบบที่บ้านแบบ
อ๋อ
เป็น billionaire
เออ
อยากได้เลโก้
อยากได้เลโก้ไหมเดี๋ยวซื้อเลโก้ให้
ได้อยากได้เรื่องซื้ออะไรก็ได้
เออ
ซื้ออะไรอะหนูก็รับไปหมดแหละพี่
เนาะ
เอ
ความหวังดีเขาหนูไม่เคยแบบ
อ
ปฏิเสธโอ้ย
อ่ะเอามาวันเด็กวันเด็ก
ดราม่าอ่ะสุดท้ายวันเด็กแล้วอ่ะสองคนค่ะในฐานะที่เป็นแบบ role model ของเด็กหลายคนเหมือนกัน
โล
ครับ
อยากจะเติบโตมาเหมือนเราประสบความสำเร็จอยากจะฝากอะไรบอกน้องๆไหมคะ
ก็พี่ว่าจริงๆทุกคนทุกคนมีความแตกต่างอยู่แล้วเนาะครับหมายความว่าทุกคนก็เอ่อเติบโตมาแตกต่างกันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันพี่ว่าเราอ่ะแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ที่ดีที่สุดของตัวเองในทุกๆวันดีกว่าครับผมแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองเอ่อดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างแล้วก็
อืม สำเนียงพี่
ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนครับ
จ้ะ อ่าพูดดีมากปรบมือให้กับปรบมือให้กับพีพีอ่ะ
สาระก็มีนะ
เออ
อ่า
แต่เธอหาไม่เจอเอง
เออ
อ่ะบิวกิน
ผมว่าผมว่าวัยวัยเด็กมันเป็นวัยที่ที่หมายถึงว่าเรามีความกล้าที่เราจะทดลองอะไรใหม่ แล้วก็ไป explore อะไรใหม่ในชีวิตเยอะนะหมายถึงว่ายิ่งเราเติบโตขึ้นเราก็จะยิ่งมีมีกำแพงมีความกลัวมี layer ของของมุมมอง หรือว่าความคิดเรามันก็จะหลายชั้นมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าวัยเด็กเป็นวัยที่สำหรับผมนะ
เออ
มันจะมีความสนุกในแบบของมันอะไรเงี้ยอยากให้เด็กๆทุกคนไปลองทำอะไรที่อยากทำไป
อืม อืม
explore ไปสนุกกับชีวิตให้ได้มากที่สุดเพราะเราเติบโตขึ้นเราจะรู้จักตัวเองดีขึ้น แล้วก็ได้ทำอะไรที่พอเติบโตมาเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแล้ว
อ่าพูดได้ดีค่ะตบมือให้กับพี่บิวกินค่ะ
อ่า
ระฆังดัง
สาระก็มีนะเนี่ย
เพราะว่าอะไร ระฆังอะไร
ระฆังดัง
เพราะคนตี
เพราะคนตี
เออ
มี
แล้วอะไรต่อ
ฮะ
มีเล็ก
มาเข้ามาในกล้องด้วยกัน
ระฆังดังเพราะคนตี
เออ
มีเลโก้
ระฆังดี
เป็นคนดีเพราะมีเธอ
รู้ตัวก็ดี
อันนี้คือคำขวัญเหรอ
คิดแบบสดๆ
คำขวัญเออโอเค
อ่า
เก่งวะ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
เออเนาะ
ใครเอ่ยไม่เคยตายใหม่พีพี
ไม่ตายไปสู้
ประชิดชิดกันนิดนึงหนึ่งสองเอาซับก่อนซับก่อน
อาจจะพยายามค่ะ
ซับหน่อย